กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน นามของฉันก็มีนามอยู่แล้ว ชื่อว่าบัวบาน มื้อนี้ดิฉันก็ได้ออกยาออกมา เพื่อสิมาพบมาพ้อลูกค้า ผู้เพิ่นมาถากหยังอยู่หยังกินตั้งแต่เช้า การทำทานของฉันนี่ก็ต้องมีซุมื้อซุเว็น ฉันต้องเกิดมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเท่านั้น อันนี้เคยประสานตาเปง เอิ้นเดือนหงายฟ้ากระจ่าง ตาของเจและเปประสานเข้าใส่กัน ยองยองหน้ายองยองเด้ คือเหม็นดีแท้เป้ เหม็นหอมใส่บ่ บ่ดูบ่เป้ หอมดีกะดอ กำลังสิดมเส้นให้อีเป้ น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาป่า หยับมานั่งหม่องนี้ ถังแดงนี่เป้เอ้ย หยับมานั่งไกลๆ หยับมานั่งไกลๆ กำลังสิขนมเส้นสูน ชุดละ 10 บาท แต่ว่าให้เป้พิเศษ ให้เป้ 20 บาท เพราะว่าฮักเป้ โอ้ เป้จ้า จ๋าได้ไหมล่ะ เจ๊จากไป อะไรเป้ ความรักแท้ เจ๊มีให้ไม่เสื่อมสูญ ลืมแล้วนะ ลืมคำว่าไม่ลืมคน เป้ว่าวุ่นหัวใจ จะได้พัง ถุงอยู่ไสละเป้ ช่วยบอกหน่อย ถุงกูอยู่ไสสัว ห้ามหลงหน้าหลงหลังเนี่ย เอาถุงไปใส่ ถุงกะทิอยู่ตรงนี้ หายแล้วนาง ฉันต้องตามหาถุงกรอกน้ำยา น้ำยาป่าของฉัน ต้องใส่ถุงให้เธอ คืนมาซะลูกหลา คืนมาซะลูกหลา ให้คืนมาเอาโครงไก่ทอดเด้อ ย ดอกเป้เอ้ย มาเอาสลูกหลา โครงไก่ทอดลูกหลามา เดี๋ยวกูกรอกน้ำยาข้าวปุ้นกับอีปอบมึง ดาราของฉัน มานั่งพี้ มาพี้มา เอาเก้าอี้มานั่งทางหลังป้าไปเร็ว เอาเก้าอี้สีฟ้ามานั่งพี้เร็ว มานั่งพี้เร็ว เพิ่นจั่งได้เห็นนั่น เพิ่นสิติดตามรับชม โอ้ น้ำยาข้าวปุ้น ช่างสุดวิเศษ แสนเหลือเลิศประเสริฐศรีมีที่ไหน โอ้ น้ำยาข้าวปุ้นของอุไร เอาบ่มันซื้ออุไรนะ ซื้อใหม่ โอ้ น้ำยาข้าวปุ้นของเจ๊ใบ มันคือบ่ของสัว โอ้ น้ำยาข้าวปุ้นของเจ๊บาน รอเป้มารับทานทุกเทื่อวัน กินบ่ล่ะลูกหลา กินบ่ล่ะลูกหลา เจ้าสิกินบ่ขนมเส้น ให้เจ้าโจกกินโลด เจ้าสิกินเดี๋ยวนี้บ่ ฮะ เว้ย เอาน้ำมากินแน่พะนาง คันมีขาคู่ขาค้าอีกอะพี่น้อง โอ้ย แม่ข่อยเอาน้ำมากินแน่พะนาง ลูกของแม่อยากจะกินอะไรเลย อยากกินหยังก่อน ลูกของแม่หิวน้ำ แม่ต้องห้าม ลูกในอก ลูกในใจ ของเจ๊บา ไอ้ขี้ขากันแล้วมาตรงซ้ำ ลูกในอก ลูกในใจ ของเจ๊บาน เจ้าจงมารับทาน ดื่มน้ำก่อน เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง มาขอข้าว มาขอหยังกินข่อย เป็นหยังนี่ คารวะหม่อมแม่ เชิญดื่มน้ำไปค่ะ ลูกของข่อยดอกมักน้ำ ว่าบ่เปีย เอากินสนุกหลาย หิวน้ำหิวใน แล้วหิวน้ำก็เลยต้องให้ลูกสาวให้กิน ลูกสาวบ่กินน้ำก็จะสิว่าจังใดพ่อแม่พี่น้อง แล้วเลี้ยงมาพาใหญ่เนาะเฮิม สมเลี้ยงมาพายากอยู่ตัวลำ โอ้ เลี้ยงหมาไว้ถ้ากินดวง โอ้ เลี้ยงลูกเปไว้ถ้ากินเหี่ยกินแฮง มีแต่แม่นี่ละล่ะ มีแต่แม่นี่ละล่ะ ตักน้ำให้เป้กิน มันคล่องปากที่ดี
กิน
ผู้ใด ฮะ โอ้ จะได้พวงเรื่องแล้ว มีแต่แม่นี่ละล่ะ มีแต่แม่นี่ละล่ะ ตักน้ำให้เป้กิน กินบ่ละเป้เอ้ย จอกอันนี้เป้รัก และเป็นห่วง มันบ่เป้ จ้า นี่อีขี้ขาบ่เออแม่มันยังอีห่ามึง ขอบคุณคุณอเล็กนะเป้ ขอบคุณค่ะ มาด้วย ขอบคุณค่ะ คุณอเล็กแสนสวย มาด้วย แม่เป็นห่วง ยิ้มละไมละมุนทวินหา แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ที่บ้าน พรีเซนเตอร์ของเรานะคะ คือคุณปูเป้ รามาวดี สิริสุขะนะคะ เธอมาพร้อมกับว่า น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาป่า สุดแสนวิเศษเลอเลิศ สุดแสนประเสริฐสรรหา ซึ่งปูเป้ love you ทุกเวลา love ตลอดกาล love ตลอดไป คุณอเล็กสุดสวย คุณอเล็กสุดซึ้ง สุดตราตรึงวิราชพิสมัย อเล็กเอ๋ย มารับเป้ไปอยู่ด้วยได้ใจ ไปบ่ ไปทำไมนะเป้จ้า ไปนำมัน ไปนำเขาบ่ ไปนำเอียเล็กบ่ เอียเล็กสิเอาไปเลี้ยงไปเกียเป็นหมู่เป็นฝูง เล็กเอ๋ย มาเอาเป้เป็นหมู่นะเป็ด เป้รักเจนี่ก็รัก สุดการดาม โอ้เป้จ๋า เจ้าจงไปอยู่กับอเล็กเถิน เอียเล็กมันสิเลี้ยงสิเกียมึงได้เป้ ขอบคุณคุณอเล็กนั่นน่ะ มันเพิ่นต้อนรับมึงเราเห็นบ่นั่นน่ะ ดอกกุหลาบช่อใหญ่ๆ เป้นั้นชอบ ขอนอบน้อมรับดอกไม้จากคุณอเล็ก โยนมาเถิด โยนมาเถิดนะเธอ เป้รอเธอ มึงเมาเหรอเนี่ย เอา มันก็ยังอีกหนวดจังสันอีห่ามึง ภาษากินน้ำอันเดียวเดี๋ยวมันจะไปกินอีห่านี่ก็ได้ เป็นตาหน่ายเถอะ ลูกสาวข่อยเมาน้ำ อย่าสะเมาเถิดนะ โอปูเป้ เจ้าจะเมาไปไหนปูเป้เอ๋ย เมาไปแล้วเมาไม่หลับ ไม่กลับเอ๋ย โอ้ปูเป้เฉลยความในใจ ไปเลยไม่ดูลูกหลานเมาไป บอกคนดูเมาไป บ่ทันให้เมา ภาษาน้ำจอกเดียวหนึ่งมันบ่เป้ คุณอเล็กจะสรรหาของดีให้ จะมอบโครงไก่ให้เป้นะเธอจ้า คุณอาเล็กอยู่ที่ไหนอีหามไปใส่แล้ว คุณอาเล็กหายไปจาก จอแล้วนะ หายไปแล้วเป้คุณอาเล็กเป้ เขาเป็นผู้หญิง เข้าใจว่าเป้ไปอยู่น้ำเขาก็ต้องไปเป็นลูกสาวเขา มึงจะมาเป็นอะไรลูกชายบ่ได้เป็นเป็นสามีภรรยาเขาบ่ได้เป้ ม่วนบ่ลูกหลาม่วนบ่ลูกหลาหมอลำ แม่ลำไม่ในอีหลาว่าม่วนบ่ลูก ในพิธีมอบโครงไก่กับขนมเส้นไปเจ้บ่ดวง คุณอาเรกยังอยู่สุดชีวา โอ้เธอจ๋ารักเป้ตลอดไป เข้ามาติดตามได้หลายพี่น้องเข้ามาเบิ่งปู่เป้ ดาราใหญ่ของเฮา ปู่นี่เป็นดาราแม่นบ่นอดอกนอนองเป็นดาราบ่ลูก ได้เป็นบ่ดารา บ่ได้เป็น ห่วยบ่เป็นยังไงเดี๋ยวนี้แม่ มึงบ่ไปหาอยู่นั่นกองกฐินดิเป้กองกฐินคนหลายก็ดอกอีหาม เนี่ยบอกมึงเสียได้ยังกินหลายๆไปบ่ ไปบ่ไปหายังกินหลายๆบ่บอกกัน คนหลายๆ เอาขนมเส้นไปนี้ลูกเอาไปไหนเอ่ย ช่วยเฉลยว่าจาให้แม่ฟัง ฮะ เพิ่นบ่ให้ก็หูมึงเอาไปขายไปใส่มึงอย่างอีหามึง ที่นางเอาไปกินแหมอย่าเอาไปขายแหม ใจบ่เป เข้าใจอยู่มันอดใจบ่ได้วะด้วย ว่าเราพากันตั้งไว้หน้าร้านดีว่าซั่นบ่เปียงว่าบ่ แต่ละคนเคยโชคเคยหยังมึงเข้าใจบ่เปียง คนเคยโชคมันก็ต้องโชคตลอดกาล มักบ่ลูกหลามักเพิ่นบ่ลูกมัก FC บ่ ฮะ มักอยู่เตียง มัก FC หลายว่าซั่นอยากไปอยู่นำ FC ให้สิเลี้ยงปูเป้ ต้องมีเอเลขนมเส้นและเป็กนะจ๊ะ ด้วยเปรัก สมัครสมาน ในอุราเอายังอีกแก้ม ฮะ เป็นเงินนะ โอ้ ข้าวเดียวจ้ะ ซอยให้ลูกสาวกูก่อนส่วน เป็นวิธีกรรมเป็นวิธีการในการหั่นนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวป้าหนมเส้นนั่นกับโครงไก่ให้เปียก่อน โอ้ ลูกสาวปูเป้มารับน้ำยา ขนมจีน อันนี้ก็ขนมเส้น อันนี้ก็ผัก หมุมลงใส่ เอาไปกินได้หลาย อย่าเอาไปขายเด้อ จ้า ได้ไหมล่ะ เจ้าเสียมันบ่ ว่ากูเป็นตาเสียมึงบ่เปีย บ่เป็นตาเสียดอกป้าว่ะด้วย ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมอบโครงไก่ให้กับปูเป้นะคะ ซึ่งจะมีโครงไก่สองโครง แล้วก็ขนมจีนนะคะ ล่ำลากันด้วยคลิปนี้จบค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะคุณอเล็ก See you tomorrow อ่ะ เขาบอกบายบายค่ะ เขาบอกไปเปลี่ยน